Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.morgan มาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาตอบประเด็นที่หลายท่านสงสัยเกี่ยวกับเรื่องงาน Meet and Greet Bluegrass Friend เรื่องที่หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ และก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าบางคนอาจจะงง เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าบนเวทีอ่าคือเรื่องของการเข้าเข้าออกออกไปเล่นบนเวทีอ่ะสังเกตดูไหมครับ นักดนตรีบลูแกรสสมมติว่าผมเล่นอยู่เนี่ยโซโล่โซโล่ไปปุ๊บโซโล่เสร็จเดินไปไหนก็ไม่รู้ออกไปเลย มีคนเข้ามาแทนที่ครับ เราดูง่ายๆก็คือมีไมโครโฟนอยู่ใช่ไหมครับไมโครโฟนอยู่ตัวหนึ่งก็ผลัดกันเข้าไปโซโล่แล้วออกมา เครื่องดนตรีบลูแกรสต้องยกอย่างนี้ก่อนนะครับบลูแกรสเนี่ยมันไม่ได้ใช้พวกสายแจ็คหรืออะไรเสียบไฟฟ้านะครับ ก็คือดนตรีอะคูสติกโดยส่วนใหญ่เลย ฉะนั้นก็อาจจะต้องมาใช้เสียงอะคูสติกธรรมชาติเนี่ยให้เข้าไปในไมโครโฟน ดั้งเดิมจริงๆอ่ะเขาไม่มีหรอกครับในโบราณของทางของอเมริกาเนี่ยคนอเมริกันเขาเล่นเนี่ยเขาไม่มีไมโครโฟนด้วยเล่นกันแบบเล่นในโบสถ์หรือในทุ่งหญ้าหรืออะไรก็ตามเป็นเครื่องดนตรีที่ดังเองโดยไม่ต้องเสียบสายแจ็คอะว่างั้นกีตาร์โปร่งแมนโดลินแอคคอร์เดียนแบนโจนะครับพวกอะไรนะโดรโบกีตาร์อะไรพวกนี้เสียงดังทั้งนั้นเลยนะครับไม่ต้องพึ่งพาพวกไฟฟ้าเลย ทีนี้พอมายุคหลังๆเนี่ยเขาก็มีต้องมาออกรายการทีวีบ้างแหละต้องมาเล่นคอนเสิร์ตบ้างแหละต้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยต้องมีการขยายเสียงมาหน่อยนะครับขยายเสียงก็เลยมีไมโครโฟนมาไมโครโฟนตัวหนึ่งก็มาวางไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็เวลาร้องก็ช่วยกันร้องนะครับล้อมวงกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วเวลาใครจะโซโล่ให้มันดังหน่อยก็ถอยมาให้เพื่อนเข้าไปเล่นนะครับเพื่อนเข้าไปก็โซโล่เสร็จคุณก็ออกไปให้เพื่อนเขาเข้ามาอีกนะฮะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าบลูแกรสเนี่ยเขาจะล้อมวงกันเล่นแล้วก็สลับเข้าสลับออกนะครับแต่ทีนี้อย่างเรามาจัดงาน Meet and Greet เนี่ยนักดนตรีเราเยอะมากฮะฉะนั้นเราต้องใช้เวทีในในแนวเขาเรียกกระดานนะ <laughs> คือเรียงกันแต่เนื่องจากขนาดเรียงอย่างนี้แล้วมันก็ยังไม่พอครับเพราะว่าจะให้ทุกคนมาอยู่หน้าไมค์หมดหรือให้มีไมค์ครบตามจำนวนนักดนตรีโอ้โหงานนี้ผู้จัดเนี่ยเรานี่ต้องหาไมค์กันเยอะมากเลยนะฮะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการก็มีไมค์มาบางจุดแล้วเครื่องดนตรีก็เดินเข้าไปหาไมค์ เสียงมันก็จะดังขึ้นมานะครับ หลักการก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เราจะเห็นว่าเอ้า อยู่ๆ fiddle fiddle ก็เข้าไป สีสีสีเอ้า Banjo Banjo เข้าไปเล่นเล่นเล่น มี double bass อะครับที่ไม่ต้องเดินไปไหนมาไหนก็อยู่ที่เดิม <laughs> ให้พลังเสียงเบสอยู่ด้านหลังนะครับ หรือเป็นตัวหลักเลยไม่ต้องเดินไปไหนฮะอยู่นิ่งๆ นักร้องนำเนี่ยเวลาร้องเสร็จก็ถอยไป เอาไมค์ตัวเองเนี่ยให้เพื่อนเข้ามาโซโล่นะครับ หรือไมค์ตัวเดียว นักร้องมาร่วมกัน ร้องหลายๆคนอ่ะประสานเสียงกันช่วยกันช่วยเหลือกัน ลักษณะของดนตรีบลูแกรสเวลาแสดงบนเวทีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้า original จริงมีไมค์ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ลุมล้อม <laughs> แต่เราเนี่ยมีให้หลายๆตัวนะครับจ่อแบนโจบ้าง โดโบบ้างนะครับ fiddle บ้างนะฮะกีตาร์บ้าง เราจะเห็นว่าพยายามเอากีตาร์เข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะ ให้ใกล้เสียงไมค์คนฟังก็จะได้ยินนะครับ นี่คือรูปแบบธรรมชาตินะฮะเขาไม่ได้ทะเลาะแย่งไมค์กันนะ <laughs> แล้วก็ต่างคนต่างต้องเรียกว่าเวลานี้ฉันไม่ได้มีความสำคัญและเธอเข้าไปนะฮะบลูแกรสเนี่ยเอาเธอเข้าไปเอาเธอเสร็จแล้วเธอออกไปอ่ะฉันต่อนะครับ มันจะมีการแบ่งแบ่งกันเล่นอย่างนี้ แล้วบลูแกรสเนี่ยเป็นลักษณะดนตรีที่ต้องบอกว่าคอร์ดของเพลงเนี่ยมันจะวนไปมา สมมติเล่นคอร์ด G เนี่ย G C ใช่ไหม D G วนอยู่อย่างเงี้ยทุก ช่วงของเพลง แล้วก็มักจะไม่มีท่อนฮุกหรือว่าท่อนแยก เล่นดนตรีแบบนี้ไปตลอด ฉะนั้นไม่ว่าจะโซโล่หรือร้อง มันก็จะใช้คอร์ดเดิมอ่ะแต่วิธีการคือผลัดกันเล่นผลัดกันโซโล่เท่านั้นเองนะครับคือแบนโจก็มาเล่นคอร์ดเดิมนี่แหละ แต่เขาไปโซโล่เอา improvise เอานะฮะอ่ะแมนโดลินเข้ามา อคอร์เดียนหรือโดโบ ฉะนั้นคอร์ดมันจะวนกันไปแต่เพลงเนี่ย จะเล่นได้เรื่อยๆครับคล้ายๆแจ๊สที่ผลัดกันแจมผลัดกันแล้วกลับเข้ามาท่อนเดิมก็คือท่อนร้องแล้วก็ไปโซโล่อีก จะวนอยู่แบบนี้ครับ นี่คือบลูแกรสฉะนั้นเวลาเราฟังดนตรีบลูแกรสเราจะเห็นว่านักดนตรีก็จะอยู่ไม่ค่อยนิ่งหรอกเดินไปโน่นไปนี่บ้าง <laughs> เพื่อนก็มาบ้างอะไรบ้างนะครับ ยิ่งเราจัดงาน meet and greet เนี่ยน้องตีเยอะอ่ะสิบกว่าหลายสิบเนี่ย เราหามาอย่างนั้นให้ไม่ได้ทุกคนนะเราต้องจัดเป็นจุดเป็นจุด แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีไมค์เยอะแยะมากมายไม่งั้น เสียงก็จะดังไปเปล่าๆเพราะว่าลำพังตัวมันเองก็ ดังอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นเวลาเราจัดงานแบบนี้เราก็ใช้วิธีการ มีไมค์บางจุดแล้วก็ผลัดกันโซโล่เข้าๆออกๆประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะรู้หน้าที่ว่า พร้อมที่จะโซโล่พร้อมที่จะเล่นในช่วงไหน ถอยมาในช่วงไหน นี่คือการใช้ชีวิตแบบบลูแกรสคือเอื้อกันนะครับ รู้ว่าจุดไหนเด่น รู้ว่าจุดไหนเราควรออกมา รู้ว่าเราควรจะดังตอนไหน เราควรจะเบาตอนไหน ไม่ใช่เราจะเป็นพระเอกตลอดเวลานะครับ แม้กระทั่งนักร้องนำเองต้องถอยมานะครับบลูแกรสจึงเป็นลักษณะของแนวราบเราไปด้วยกันนะ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกันนะครับ ไปกันด้วยกัน แล้วก็สนุกสนานไปด้วยกัน มิตรภาพแห่งชาวบลูแกรสครับ นี่คือ คำถามและคำตอบที่นักเรียนถามผมเข้ามา วันนี้มาอธิบายให้ฟังนะครับ ขอบคุณทุกชีวิตเลยนะครับที่ติดตาม Miss and Greet ของเรา เจอกันใหม่ครั้งหน้า Volume สาม ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย
In the sky, oh, in the sky.